สเอาลงพื้นได้ แถวสองเตียโก้เข้าขวานะข้ามข้ามไปหาซาร่า ซาร่ามาที่อเล็กซานเดอร์อาร์โนโอ้โห สุดๆเลยครับ หนึ่งศูนย์ ที่ลิเวอร์พูลขึ้นนำ
โอ้โห วางเท้ายอดเยี่ยมครับอเล็กซานเดอร์อาร์โน ขวางอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับแล้วดูจังหวะปั่นเนี่ยมัน บอลเปลี่ยนทางฉลับมาด้วยนะครับอาเก้ครับที่พยายามโหม่งสกัดบอลก็เลยเหิน เชิดหนีมือเอเดอร์สันขึ้นมาอีกครับ เช็ดเสาเข้าไปเลย
ปวดหัวเองเลยครับ <laughs> เปโดซิวา เห็นอาวาเลสออกตัวตั้งมาฮาลันให้เดบรอยได้ครับให้เราทำทางทางซ้ายโฟเดนมาบอบอถึงโฟเดนตรงตัวเนี่ยตามซ้ำก็นูนาเดียนกระชอกไปมาแล้วตีเสมอได้โดยผู้เล่นอาวาเลสนะครับ
วางมา ก็ต้องดูนะครับอยู่ในลายหรือเปล่านะครับทาง
Curve. Was it a
โฟเดนนะครับจังหวะแรกในยิง
goalkeeper by Foden?
กระโดดดีดตรงตัวอาเดรียนครับ
I think the assistant has given Foden offside for the first ball.
มิลเนอร์บ้างดิพูจะสวนให้ดาวินนูนเยสไหลมา
Side. Marcelo.
ซาร่า
So
ไหลแล้วทำทางไปครับถือว่าซาร่า เห็นแล้วเปิดเปิดไปหาดาวินนูนเยสโอ้ลูกนี้ถือว่าเวนดิอาส ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรนะครับนูนเยสเนี่ยพยายามฟ้องว่าแฮนด์บอล
อืม
Mo
ดาวินนูเยสครับ
perfect delivery.
ดูแขนของดิอาส โดนมือเต็มๆนะครับ
By side.
แล้วเป็นจังหวะที่ บอลย้อนมาผมทำท่าจะไม่ตรงกรอบแต่ว่าเป็น จังหวะตั้งแขนขึ้นมาด้วย
ไม่ครับโดยซ้ายของโมซาร่าลูก เฉียบขาดครับ
Salah fires it.
อ่านทางถูกแต่มาไม่ทันของเอเดอร์สัน
โอ้โหยิงได้มุมมากนะครับลิเวอร์พูลทางครับเอเดอร์สันแต่ว่าหยุดไม่อยู่ครับ
Closing save it.
อืมซาร่าตวัดได้มุมดี
ถ้ายิงไม่ดีอย่างนี้ ดูหลักได้นี่บอลโค้งหนีมือด้วยนะครับทำให้เอเดอร์สันเนี่ยมาไม่ถึงเกต้าครับดูว่าคาวาโย
Don't want it given
คาวาโย
because uh,
ออกมาที่ซาร่า
maybe a
ซาร่าตัวไกลเป็นโรเบิร์ตสันตั้งให้กับดาวินนูนเยสสามประตูต่อหนึ่งที่ลิเวอร์พูลหนีห่างออกไปแล้วครับโอ้โห
โอ้โหแล้วก็ทำได้ครับดาวินนูเยสถอดเสื้อฉลองประตูเลยครับ
Since he came from the bench.
ลูกนี้นี่น่าจะเป็นการตอกฝาโลงแล้วครับให้เข้าในมาครับ
The biggest
Nunez
ให้กับนูนเยสซึ่ง
just stoops down.
วิ่งมาหาที่ว่างรออยู่แล้วนะครับ
Ederson,
ควิดหนีตัวเอเดอร์สัน
what a start for him.
แก้ไขปัญหาหน้าได้ดีเลยนะครับจังหวะอย่างนี้ว่าบอลกักระหว่างจะใช้เท้าใช้ศีรษะกันแน่
อืม
ย่อมาก็ใช้ศีรษะเปลี่ยนทางเลยครับ
No need for penalties in this one.
ของดาวินนูนเยส
Except the one, of course, that Salah put away to put them in front, and it's been wrapped up.